เฮ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ ช่วงนี้1 ทุ่มแล้วเพื่อนๆเพิ่งได้กลับเข้าบ้านนะครับ เพิ่งได้เล่นเกมเพิ่งได้เข้าเกมนะครับ แล้วก็นี่เลยนะฮะซีซั่น World Arena นะครับ รอบนี้จบ 3 ทองนะก็ถือว่าตามเป้านะครับคือมันไม่มีเวลาตีถึง1แดงเดี๋ยวซีซั่นหน้าว่ากันใหม่นะ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็พยายามนะครับ จะไปให้ถึง1แดงทุกคนอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปรับของรางวัลนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป รับออร่ากันทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรา
บ๊ายบายพ่อ
ในบ้านครับลูก เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าออร่าตัวใหม่นะครับ ที่เราได้มาเนี่ยเหมาะกับตัวอะไรบ้างนะทุกคนนะ ก่อนจะไปผมขออนุญาตนะครับ รับของในร้านค้าก่อนมีอะไรให้ซื้อบ้างนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามานะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยเนาะก็ใกล้ที่จะ 5,000 sub แล้วนะครับสำหรับ ช่อง BLUECHANEL เรานะครับ ยังไงก็รบกวนด้วยนะครับ คนละ1ไลค์นะครับผมมา ออร่าค่อนข้างสวยทุกคนนะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ที่ผมเริ่มตี RTA มาจำไม่ได้เหมือนกันว่าซีซั่นไหนนะตั้งแต่ได้ดีนี้มาเนาะ น่าจะตั้งแต่อันนี้มั้งนะครับตั้งแต่อันนี้เลยที่ผมเล่นนะจนเมื่อก่อนระบบWorld Arena นะครับยังไม่มี3เงินที่ได้ออร่าเนาะก็สำหรับใครที่จบ3เงินก็ยินดีด้วยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ2ทอง อันนี้คือ1ทองนะ2ทองเนี่ยจะได้ออร่านะครับแล้วก็เริ่มมาจบ3ทองทุกคนนะครับ หลังจากนั้นมาก็ ซีซั่นนี้ ไม่ดินี่มันคนละอันกันไหมเนี่ย <laughs> มันคนละอันกันหรือเปล่านะครับคนละอันกันเนาะก็2ทอง2ทองเพิ่งอันนี้เริ่ม3ทองนะครับ แล้วก็มีอันนี้มั้งที่แบบว่าเขาปรับใหม่เนาะที่ผู้เล่น3เงินนะครับ ได้ออร่าผมก็เลยได้4อันมาเนาะนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันเป็นผลึกปลีกน้ำแข็งอะปลีกเลยนะ <laughs> ผลึกน้ำแข็งเนาะน่าจะเหมาะกับใครตัวเล่นผู้ตัวละครผู้หญิงป่ะกินน้ำเข้าไหมเพื่อนๆว่าเข้าไหม แต่ดูจากออร่าผมไม่ค่อยเข้านะดูจากคอของผมนะครับ พาลาดินน้ำละเข้าไหมนี่พาลาดินน้ำเนี่ยไม่มีคอตูมนะก็ได้ไหม ตัวไหนเล่นไม่บ่อยนะก็ใส่ได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่นะใส่ให้น้องก่อนนะผมยังไม่มี พาลาดินนะผมยังไม่มีออร่าเลยนะครับแล้วก็ออราเคิลน้ำได้ไหม ออราเคิลน้ำรู้สึกว่าจะเป็นพวกอันอื่นสวยกว่านะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ดูเฉยๆไปหน่อยนะ ยังไม่ใช่ตัวที่เราตามหาร่มไฟแล้วครับ ร่มไฟได้ไหม ร่มไฟก็น่ารักดีนะครับดูดิ
จ้า
รู้สึกเป็นผลึกขึ้นมาเลยทุกคนนี่ร่มไฟก็ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่อาศัยร่มไฟอันนึงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับใส่ตัวอะไรกันบ้างนะคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผม
ใส่คนเล่นนะครับ
เอาละขึ้นไม่ได้เนาะไม่สวยเนาะไม่เข้า
พ่อ จะใส่คนเล่นนะ
เดี๋ยวเราไปลงเดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวให้รีวิวของเล่นกันน้องบูต่อนะ เนี่ยใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องบูด้วยนะช่องเด็กนะเพิ่งลงคลิปไปนะก็ตอนนี้3คลิปแล้วนะครับเฮ้ยอันนี้สวยนะทุกคนสวยไหม
สวย
ไม่มดสวยนะดูดิแต่ดูดีอะ
เท่อะ
ผู้บอกโคตรเท่เลยอะน่ารักดีผมใส่กันแล้วกัน อ่ะแล้วปีกสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูตัวละครอย่างโทเทมกันบ้างโทเทมเนี่ยของเดิมผมใส่เป็นปีกผีเสื้อนะครับอันนี้ล่ะอันนี้เข้าไหม
เข้า
เหมือนอันนี้เข้ากว่าปะเพื่อนๆว่าไหนสวยกว่ากัน
เข้าดีพ่อ
อันนี้ดูสวยกว่าเนาะมันแลเป็น ตัวละครน่ารักน่ารักกว่านะผมว่านะ
น่ารักเหรอ
นอกจากโทเทมแล้วนะครับ อ่ะตัวนี้ล่ะตัวละครอย่างโฮมุนคุส
น่ารักดีอ่ะ
เฮ้ยโฮมุนคุสท่านมือก็ได้นะทุกคนเนี่ยตัวที่เราเอาไว้ไต่หอกันเลยนะทำคอนเทนต์ต่างๆนะ น่ารักดีนะครับแล้วปีกมันเป็นสีม่วงด้วยมันออร่ามันออกม่วงๆทุกคนเข้ากับตัวละครมากเลยนะฮะ จริงๆออร่ามันก็ตามธาตุเนาะตามธาตุของ monster นะครับแมวล่ะแมว
ก็เลี้ยงไว้ดีพ่อ
<laughs> ต้องบอกแมวก็เลี้ยงไว้ดีพ่อ แมวได้ไหมแมวก็ได้นะแมวก็น่ารักนะครับไว้เล่นซีกวอลนะครับ
แมวน่ารักดี
DK ตัวละครผู้ชายผมว่าไม่ค่อยเหมาะนะตัวละครผู้ชายน่าจะต้องเป็นปีกแบบออร่าพวกเนี้ย
ไม่ดีเหรอ
ออร่าพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะมาในซีซั่นหน้านะมาพร้อมกับคอร์ส DK นะครับให้เราได้ซื้อกันนะอันนี้ก็ ใส่ตัวละครพวกสายดุดันดุดันไม่เกรงใจใครนะครับใส่ตัวละครพวกนี้ดีกว่า
บอเลเจอร์แอนิเมชั่นใหม่
นะครับโพไซดอนล่ะไม่เข้าทุกคนผมว่ามันเป็นหมอตัวละครผู้หญิงอ่ะเพื่อนๆคิดเหมือนกันไหม
ดูแลไม่เป็นไร
ใครคิดเหมือนกันแล้วก็ใส่ตัวไหนก็คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับเฮ้ยตัวนี้ก็ได้นะเอเจนต์น้ำนะครับ เนี่ยดูดีดูดีอยู่นะ
ใจขาด
เสือเพื่อนๆเราลืมเสือไปได้อย่างไรนะครับเสือไฟตัวแบก RTA ของเรา
เช่น
เสืออยู่ไหนเสืออยู่ไหน
วัน เลเจน
เสือได้ไหม
ได้
บวกได้นะครับเสือก็น่ารักดีแบบนะทุกคนนะ
ถือน่ารักดี
ได้อยู่ทุกคนเวลามันอยู่ข้างหลังมันแหลมๆดีมันดูดีดูดีนะครับ แต่ถ้าเกิดเทียบกับอันเนี้ย เพื่อนๆว่าไหนเข้ากันระหว่างเสืออ่ะผมลองใส่ให้ดูนะเผื่อใครที่แบบจะใส่ออร่าเนาะแล้วก็เอ้ยพี่ผมว่า ซีซั่นหน้าถ้าเกิดเราเลือก
เอาบูใส่ออร่าแป๊บนึงอ่ะ
อันเนี้ยจะเข้ากว่านะอะไรเงี้ยผมว่านี่สวยกว่าทุกคน อันนี้เหมาะกับเสือกว่านะเนี่ยคิดเหมือนกันไหม
เดี๋ยวจะทำใหม่
เดี๋ยวรอซีซั่นหน้าแล้วกันเนาะเสือนะเดี๋ยวรอซื้อ
ก็เอาเก็บ
ปีกให้อีกนะครับ ซีซั่นหน้านี่ต้องตี
สวย
RTA อย่างบ้าคลั่งแล้วนะเพื่อที่จะเอาแต้มนะครับมาซื้อพวกออร่าซื้อพวกปีกให้ออราเคิลเนาะ ไม่เข้าเคียวเคียวทุกคนเคียว เคียวมันสวยครับผม มันต้องใส่คู่กับคอสสวยๆแบบนี้นะฮะ พัดล่ะหรือพัดก็ได้อยู่นะดูนี่ได้อยู่ทุกคนเนี่ยใครมีออโอ้โหชุดนี้มัน ผมอะ
ทำหน้าผมไว้
นะฮะได้อยู่ได้อยู่นี่ก็สวยนะเนี่ยสวยนะพัดลมนะครับพัดลมก็ใส่คนนี้สวยเงือกผมไม่มีอ่ะถ้าเกิดเรามีเงือกเราก็ใส่เงือกได้เนาะแล้วก็ ตัวนี้ได้ไหมตัวของ
ไม่เข้า
ไม่สวยเท่าไหร่นะครับดูแค่จากภาพไม่ต้องซูมก็รู้แล้วไม่ได้เนาะ
มันตัวนี้ถูก
ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ก็ได้อยู่ทุกคน แต่รู้สึกว่าปีกซีซั่นที่แล้วสวยกว่านะถ้าจะใส่กับตัวนี้นะเนี่ยดูดิ ผมมองว่าปีกอันก่อนสวยกว่าเนี่ยปีกอันนี้สวยกว่านะปีกอันแหลมๆนี้ก็สวยกว่านะครับไม่เหมาะไม่เข้าเท่าไหร่
คนนี้ก็
ไม่เข้าเท่าไหร่นะเคียวดีกว่าเคียวเรามีคอร์สป่ะ เคียวไฟได้ไหม ไอ้พวกตัวละครตัว damage ไม่ค่อยสวยนะตัวที่เป็นตัว damage อะตัวที่แบบว่า เป็นตัวทำ damage นะฮะผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ล่ะนี่ก็ได้อยู่ได้ไหม
แต่ฉันไม่
ได้ที่แปลว่าไม่ได้หรือว่าได้ไหมก็สวยดีนะเป็นเหมือนกับว่าผลึกน้ำแข็งนะครับจากคริสตัลส่องแสงให้น้อง
เอาบูชอบกินน้ำแข็งมากอร่อย
สวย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 อยู่ทุกคนสวยอยู่
ว่าแต่ว่าบูกินน้ำแข็งไม่ได้มันหายไปไหนแล้ว
ใส่ แต่ไม่ค่อยได้ใช้นะเดี๋ยวต้องใครอยากเห็นนะครับพัดน้ำ skill เต็มแบบโหดๆเดี๋ยวคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเนี่ยโหดหรือเปล่าไม่รู้
เอาว่าบูก็อยากรีวิวอ่ะ
กูก็อยากรีวิวอะลูก
ใช่
พวกตระกูลนี้ก็ได้อยู่นะ
ไม่รู้
แต่มันออกแนวญี่ปุ่นอะญี่ปุ่นกับผลึกน้ำแข็งก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แต่เวลาเล่นนะครับมันหันหลังอะได้อยู่นะเพื่อนๆก็
พูดเหรอ
ใครชอบตัวไหนนะครับแล้วใส่ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ ผมต้องนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ